เอ๊ะมึงจะมาหากวนหมอลองหมอลำเขาเฮ็ดหยัง
มันแม่นบ่ล่ะ
โอ้ยอย่าไปกวนหมอลำเจ้านะอย่าไปกวนหมอลำ
เอาหมอลำทีนี่
เออ
ของกวนบักดมกาวอ้อมตลาดย่างตลาดนี่ มันติดอะไร
โอ้ยเนาะ
โอ้แต่กี้ว่าใครเห็นแต่อยู่สำนักงานอยู่สี่แยกไฟแดงเนี่ย
มาล
เอามันก็ว่าสิบหกปีแล้วนี่
เอาอันนั้นตั้งแต่ตอนมาสมัครใหม่
เดี๋ยวนี้ ป้าสิบหกปีได้หนากวนหมาพันปัด
ำน้องไส้ยมยม
ๆฮะ
น้องไส้ยม
ย่อมใด
โอ้ยยมราช
ยมมานินยมมานิน
ยมราชยมราช
เจ้าน่ะบ่เป็นยมมาลาดดอกไปว่า
เอาว่าไปหยังดอกงานมันคือสิหลายอยู่ดอก
ยมยัง
เออ
อ๋อคือรู้จักครับ
สังเกตเบิ่งชุดมันคือสิบ่ได้ซักจักเทื่อ
สุดเปรี้ยว
แม่นอยู่ดอกงะยางมาว่าหันสีเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดดี สีสันสุดยอดเลย
ตาถึงดังดีปานหมาพัน
สีมันติเปรี้ยว
กินมัน
แม่
อันกินมันบดีคือบ่ใส่นั้นน้ำยาปรับผ้านุ่มไฟลายหอมสดชื่นนานสามเท่าพุ่นอ่ะ
ใส่ดีติ
เออขับมันคันยิดยิดอย่างเงี้ยบริษัทกินเดียนสบู่สมุนไพรอิงอ่อนนั่น
โอ้ เดี๋ยวเสียหายซื้อ
คันบ่มีแห้งซักนั่นใส่ไปเลยนั่นน่ะเต็มเต็มหนึ่งขวดสมโอทีนั่น
เออ คันกินข้าวว่าแซ่บนั่นสแต็กปุ๋ยลุงอรุณนั่นแซ่บ
มันจะไปหูจักแม่มาหนัง
หรือขันแต่งตัวว่าเป็นนี่เบิ้งเพียงหนังเกาหลีนี่ฟิวแอปซีรีส์วาไรตี้เกาหลีนี่
โอ้
ว่านก่อนอาบน้ำจังจะจังเอาไฟไล่มาสาผมสวย
ไฟได้บริยาปรับผ้านุ่ม
ให้ตะบอกแรงตะจีมาบวนปาก
โอ้นายไรเอาแกน
เอาล้ำคืน ปาดมาเสียงดีแท้
กูท่านล้ำอยู่ แล้วสมมติตัวข้านี่ มีน้ำเสือว่าขุนแผน
ปาด เสียงควรพระเอกเกาฟ้าสีคาม
น้ำมวนเนี่ยวะ
ห่วย
แต่ว่าอย่าเบิ่งหน้ามันกันแล้วกัน
เป็นหยัง
ฟังแต่เสียง
พ่อแม่เอ้ย
นั่น
เดี๋ยวนี้แสนเสียใจข่าวว่าเมียไปมีสัว
แสดงว่าหมอนี่เป็นลูกกำพร้าเลยเนาะ
แน่คือหูจักเหมือนแต่เลยนี่
ว่าได้ยินมันว่าดิ
ว่าแตะเหิง
เพื่อนครับผมแม่เอ้ย
โอ้คุณนายปอสีฟังลำดิ กอดใส่ละบังหันพ่อแม่เอ้ย
น่า
วันทองเอ้ย กูสิบุยเพ่มางชีว่ามึงจะต้องหมุน สั่งมาศูนย์แทงมือนี้ชีว่าเจ้าสิบอยัง โอ้โอ้ย นอ
โอ้ย
โอ้ยหมอลำจะไหนจะมาคือเทพยันกับบุ กันอยากนอนก็จะมานอนก่อน
บัดสิลงยังจะฮ่า
มันเป็นสังวาส ไม่เว้ย
ขึ้นมากก็คือบนนำจากเป็กก่อนซะ
ว่าเป็นวลำขี้เหลา
<laughs>
เออ สมนำไปตามท้องเรื่อง
เออ
มัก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 
หอดใจก่อนละ
นาน ขี่ลืมอีกแล้ว
ทุนเอ็นพี่นามเรียกว่าขุนแผน
อ่า
ฮะ
เดี๋ยวนี้
ซื้อค่อยแฉง
เฮ้ย
เอามาอมพูดมึงจักบาทนะ
บอกมึงนี่ก็ได้ แล้วมึงเอาขี้ตมเฮ็ดหูดิ
แต่ละมันมามันค่อยแฉงไหม
ขุนแผน
บอกมาเนี่ย
หาแต่แนวมีแห้งนะมึง
เดี๋ยวนี้สิบมันสาหามาเรื่องเขาก็บอกว่าเมียเขามีสู่ใหม่ วันทองเอ๋ยผัวนี้ไปสั่งนี่มึงนั่นก็สั่งเป็น นั่นกูว่าเลย
หัวไปลบเมียเหล็กถูก
มันจังสันละมันชั่ว
ในที่สุดมันก็ไม่เหี่ยวก็มาคุณสร้างอยู่นี่นี่เอง
อีวันทอง
ที่วัดทอง
อีเชียว
มันเจ็บปวกปานไฟใหม่มันเจ็บใจการฟ้าผ่า
โอ้
เป็นอย่างเอง
ที่บ้านน้อง
โอ้โห
ลูกโซ่
โอ้โห
โอ้ ยจะอีนี่ก็จะมาห้องยังโอ้ยเขาฟันแล้วก็จะห้อง
เอาคอฟันเลยไหมคอยตายผมชอบ
เขาว่าท่านได้ฟันดาบท่านออกจากฝักกูเนี่ย
โอ้ขย้อนคอยห้องได้คือเก่าอยู่
อีวันทอง ผัวนี่ไปสั่งนี่จิตใจมึงมาสั่งสัวผัวไปลบสั่งนี่มึงนั่นก็สั่ง
อย่าลูก อย่าเอานิสัยแม่ไปใช้สิ
มึงสิตายอยู่ข้างไปซะนี่เด้
โอ้
วันทองจังไหนมันบ่แม่นวันทอง
ก็บอกเป็นวันทองสิ
อุ้ยสิมาจ้างหมอลำไหมว่ากูสิได้จ้างไปเจียเขา
นั่นน่ะนะเศร้าหยุด
อีวันทอง
หยุด
แม่ง
อีพ่อพวกนี้บ่แม่นกูจะเอาชีวิตมาถิ่มไปย่างตลาดดิ บ่แม่นกูบ่แม่นวันทองลูก
ยาว
เอา
แม่เฒ่าแล้ว
เราอีวันทองคนไหนมันคอยเป็นคุณแม่ก็ต้องขายอีวันทองดิ
โอ้ยกับว่าถามหน้าถามหลังเจ้าหน่ะหมอลำคนแรกเดี๋ยวมันกาโตอันนี้เจ้าภาพเพิ่นสิมาจ้าง
เอาบอก
อือ
มันเป็นวันทองเลยบอก
บ่ ฉากต่อไปนี่เจ้าจังออกมาขาไอ้ควันท้องกับคุณสร้างเขามาก่อน
แสงต่อไปสิ
เออ
เออฉากต่อไป
เอาตัวหลายๆเสร็จแล้วครับ
โอ้ยเว้ย
ลักที่มาที่สะอาดเนี่ย
ว่ารู้เรื่องนี้ดีวะ
เออ
เอาบักลามาลูกมามามาเล่งเรื่องเล่งเล่าเข้ามาแล้วแล้วเดือดแล้วมาละ
พระเอกเท่าไหร่
มาเปิดตัวพี่น้องหมูจักเออตัวนั่นแหละแม่
ได้ล่ะพระเอกเอารอๆเด้อ
เอาล่อๆออกมาหลุด
ไว้สุดเท่านั้นแล้ว
แม่นอย่างอีก โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว
เฮ้ย
มึงฟังเรื่องฟังเล่าเขาก่อน
มึง
หุบปากอีเถ่า
เอาคู่เท่าเลย
มันเป็นเถ่าแต่ผู้นั้นเนอะ มูอยู่ทางไก่เถ่าก็ยีนั่นเนอะ อีดีๆเถ่าเนอะ
มึงมึงมาอย่างเขาว่า
กูมาขาคน
บ่หาคน
มัน
อันข่มขืนแม่แน่รู้
โอ้ย
ข่มขืนแม่แม่แน่
บ่ขาของเถ่า
แม่เจ้าผัวไม่ติ พ่อใจยังโดน
เฮ้ย มึงรู้จักว่ากูเป็นไผ
อ้าว
บ่รู้บ่รู้
หาถามคนว่ากูเป็นไผปะนะ
กูให้โอกาสมึงอีกรอบมึงรู้จักว่ากูเป็นไผ
บ่รู้ ว้าย ลูกอีต่อหม้อนี่ไหม
แม่นหยังตัวหม้อ
แตกหมา โจ้
อ๋อ กูจักเรากูเป็นไผ
โอ้บางทีความรู้สึกข้างนอก
เฮ้ย
จะยังไรกี่ขั้นตอนนี้ เป็นหยัง มาหยัง
กูนี่แหละเป็นมหนจ่า
มหาโจร
อันเดียวกัน กูขามาแล้วเก้า ร้อยเก้าสิบเก้าศพมึงเนี่ยแหละศพที่พัน
ยืมเนี่ย มา
แน่แน่แน่ โอ้ยเนาะ กูก็แห้งเถ่าแห้งน่ะนี่นี่กระไดแล้วบ่รู้เรื่องนี้อย่างเอามีนะ
ที่ขาข่อยไหม
เอามีดขึ้นกูมา
มึงนี่นะที่นั่งซื่อ
นี่นี่นี่ว่าแต่สิแตก
ๆว่ามึงก็เป็นโจร มึงต้องเข้มแข็ง
เอ้ย
ว้าย
มึงเอาข้อเองมาเออ เอาข้อมึงมา กูเฝ้า
โอ้ยจับเป็นนี่ยังเว้ย เอาแบบเห่าๆพี่น้องถ้าเต้นนี่ไหม
เออ
เอาเอาหาหา
เออจักไปรับยังไงเราดีก็ได้
องค์ปริมาณ
โอ้ยบักหากินไหม
โอ้ยปริมาณปริมาณพอมึงจีบ
องคุริมาน
นั่นเออนั่นแหละองค์ปริมาณนั่นแหละ
นั่นนะเอาแบบเห่าๆละ
เอาหาหาเอา
เออ
แล้วงานอยู่บ่เนาะ จะเป็นมึงข่าวมึงหันเนาะ
น่ะ ว่าแล้ว
ไปรถกับบ่ ว้าว
โอ้โหแลนบนถนนใหญ่เลยบ้านเนี่ย
บ่แม่นตระกูลผู้ส่งมาบ่
คุณได้ก่อน
จะน้อยกับปวด
แตกยากแตก
โอ้ยเว้ย
อ่ะแต่ว่าเป็นยาก
ว่าให้กูเห็นหลายอย่างหลายอันหลายช้อ ถ้าแตกยากจะเท่า
เอา ไม่ยังบ้านเนี่ยเฮ้ยทั้งที่
เอาอันพอ
ฮะ
อันเอาเป็ดให้คอยเลยซี่โตอยู่หัน
มาเป็ดมาเปิดเอียงตั้งสติให้ดีได้ไปเลยนี่
มันออกตาคอยยุ่นยา
อุ้ยอันนี้ปอบไปกับว่าฟังฝ่าฟังไฟเลยนี่ก็ได้ มึงอาจจะใส่ไปยังไงปะเนี่ย
ลูกกับมันน้ำหายาแต่ละ
เอาเอา
ยาใส่อีกบาท
น้ำหายงานจะได้กวนฟ้าพาสมองบัว มึงน้ำเลี้ยงไหนอีกเยัย
ฮะหนูกับลำยากินปิงแต่จ้า อยากฟังไปผู้ใดย่างไปบอกมึงว่าเขาล่ำเรื่องนี้
สาม
เพราะยังแหลมบอกข่อยวางแหลมนี่ว่าลำยา
นั่นกูว่าแล้วตัวเขาลำเรื่องขุนแผนขุนช้างขุนแผน
เออเอาหมอหนึ่งพันองคุลิมาน
เออ
สัตว์ไปบอกเขารับอย่างนี้สัตว์ไป
รู้สึกเป็นมังกร
ว่ารับมาตอบใจกันออกมาสามคนรับสามเรียง อ้าว ผู้ใดนิมนต์พระอีก
นั่น
เป็นอย่างอีกเนาะ
เรว่าเราตนได้ออกจากอาราม เพื่อตามหาคนหักแม่ลาวดีหน่อย ใจพี่ยังแขนไหวน้ำน้าถึงเต้าคำปฏิบัติฟังคำกับพระบรรลุใดเพราะใจอายห่วงแต่นาง โอ้ย
อุ้ยบาทสุดท้ายไหม
โมเมนองค์นี่ที่ให้พรกูว่างั้น
นมัสการพระเข้าจุน
พระคุณเจ้าลูก
โอ้ยพระจะได้มาดังดำแต่เล็บ
อิลีวดา
ไม่อย่างอีกเรียกว่าด่า
อิลาวดี อีสอมร่างอีสอมปอบมึงมันน่าเป็นคนลายจิตลายใจขนาดนี้เลยกูตามหามึงแทบพลิกแผ่นดินมึงหูบ่
เป็นหยัง โอ๊ยจิบีบ ออกมาโพโอเพเพเบิ้งหน้าเบิ้งหลังเบิ้งหน้าเบิ้งหลัง
มึงเป็นผู้ใด
เจ้าภาพได้เดี๋ยวนี้เนี่ย
ฮะ
เจ้าภาพ
เจ้า เจ้าภาพ เจ้าภาพเจ้านี้มันเป็นตะทุกข์จ้า
เรียกไปหาว่า
มีเงินใจหมอลำอยู่ติ
ทางมันดักรอยเศร้ามีอยู่นี่
มาสร้างดูถูกกันเนี่ย
อันเจ้านี่แม่นไผ่
เลวัด
โอ้ยพระเอกจะได้เจ็ดสิบมาคืออันนั้นเถอะ
คืออย่าง
ผู้ถือกระบอกยางออกก่อนพอสั่งทำกลางกัน
ไผ
ใส่อยู่
เอาใส่อยู่เนี่ยคืออย่าง
ลิง
กูบ่เล่นเด้อใส่อีกูบ่เล่น
เป็นยัง
บ่เล่นแต่แท้
คือสิบาเลน
ผ่านน้ำมหาพระไตรปิฎก
แล้วก็เครียดตัว
เอาบ่
ทำไมอ่ะ
อันนี้เจ้าภาพ
เขามาอยู่เสียงอีสานกับพระกันว่าลิงจนเถ่าเล่าเย้า
เอาเขาเราคือลิงอย่างนี้
ขันมาอยู่สาวหน่อยกับพระกันว่าลิงลิงลิง
ก็คือลิงไง
ให้เกียรติแล้วแน่แล้วเถ่าแล้วแก่แล้ว
บอกแล้วแน่
รุ่นพ่อมึง กูปู
ใส่
เออ เขาเอานี่ก็คืออีหลี
ห่วย
อันกูเห็นภาพกูคือทอดเรื่องนั้นเว้ย
เรื่องอย่าง
ไม่ใช่อันนึงกำลังนั่งใส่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 ขี้ปลาเนี่ยเขาเอิ้นว่าใส่ขี้ปลาเนี่ย นั่งชั่วอยู่เนาะพระบิณฑบาตมาครับเฮ็ดหยังโยมพะนะกำลังใส่ขี้พระพะนะว่า
เอาใกล้ตัว
ไม่ยังอ่ะ
ลาลาเอามาเนี่ย
เอาอย่าง
ประตูมาสององค์พระมาสองรูปเลย
เอาพ่อแหลมติเนี่ย
คือเคยเห็นที่เสียงอีสาน
อุ้ยพ่อให้ลูกอยู่น้ำได้เด้อ
เอาแล้วกู
ขึ้นเลยแห้ง
แห้งตัว
เลยเอาพันพันแม่ตัวนี้
ขมอดมอดนะ
ยินดีรับต้อน
โอ้ยน้ำลายพ่อแม่
พ่อแหลม
มาเต็งลารามาเต็งลารา
โอ้ยก็มาจะโดนแล้ว
คือว่าขัดสมขายอยู่
อยู่พ่อขั้นอยู่
คือมือเศร้าขัดไปหนู
พอท่านในเช่าขั้นเดียวนี่ขั้นสมงัวขั้นสมหมู
สุดยอดการกัน
เหลืออีกอันนึงข่อยยังจะอยากขั้นล่องเบิ้งเดี๋ยว
ส่งหยังเลย
ยังไง
กูอยากขั้นสมลิง พริกน้อยกัดเข้าไป
ขันหลายๆขันหลายๆกูจะไปสู้พ่อมึงกิน
เอามาอย่างหลายแท้ เออก็จะจะขั้นจะสองตา
กูจะขันหลาย
ไปหลาย
ไปสู้แม่เจ้าน้ำ
พ่อมาหาข่อยก็ได้ดอกพ่อข่อยท่านได้อยาก
เอาล่ำเรื่องยังก่อน
เล่บัด
การจะสั่นล่ำเรื่องนี้สิไปบอกเขาก่อนไปล่ำเรื่องนี้เลย
เรื่องนี้
พี่น้องเอ๋ยจากนั้นคุณแทนตามหาน้องอีวัน
มา